อะไรที่เรียกว่าเรื่องอันมิสมควรอย่างยิ่งพูดมาให้ชัดเจนสิหรือเห็นว่าตอนนี้สำนักเรากำลังประสบภัยจึงคิดจะใส่ร้ายเพื่อครอบครองคิดว่าสำนักเทียนเจี้ยนรังแกง่ายนักเหรอไม่รู้จักสำนึกซะบ้างจริงๆความตายอยู่ตรงหน้ายังไม่รู้จักแก้ไขเฮ้อเตือนด้วยความหวังดีนะเลิกดื้อรั้นและยอมแพ้แต่โดยดีเถอะไม่อย่างนั้นไม่เพียงไม่เหลือถิ่นฐานเช่นนี้แต่อาจจะถูกกวาดล้างยกสำนักด้วยแปลกมากเหมือนพวกเขาไม่ได้โกหกจากที่พวกเขาพูดสำนักเทียนเจี้ยนทำเรื่องฟ้าสั่นดินสะเทือนจึงนำมาซึ่งภัยพิบัติของสำนักในขณะเดียวกันก็ถูกล้อมโจมตีนี่มันเรื่องอะไรกันแน่พวกแกมีอะไรปิดบังฉันใช่ไหมพวกเราไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงๆขอรับใช่ค่ะถ้ามีเรื่องจริงๆจะปิดบังท่านได้ยังไงทุกท่านฉันเป็นคนยังไงทุกท่านก็รู้ดีตอนนี้ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นโปรดชี้แนะด้วยฮึต้วนชิ่งเฟิงไม่ว่านายจะแกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆแทนที่จะถามพวกเราไม่สู้ถามลูกศิษย์สาวตัวดีที่อยู่ข้างกายไม่ดีกว่าหรือเซียนเอ๋อผู้อาวุโสทุกท่านพลังของฉันเทียบเคียงพวกท่านไม่ได้ก็จริงแต่ฉันไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาใส่ร้ายใส่ความง่ายๆใส่ร้ายไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาแล้วใครกันล่ะที่จับท่านมาที่สำนักเทียนเจียนคิดว่าแค่ดื้อด้านไม่ยอมรับไปเรื่อยๆเรื่องก็จะจบเหรอ ท่านอะไรก็ท่านผู้สูงส่งสถานโลกที่มาเยือนนานซาของเราเมื่อเร็วๆนี้ยังไงล่ะแต่ลูกศิษย์ตัวดีของท่านกลับจับเขามาที่สำนักเทียนเจียนผู้อาวุโสหยางถึงจะไม่รู้ว่าฉันทำผิดต่อท่านเมื่อไหร่แต่จะใส่ความกันทั้งทีหาเหตุผลที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอผู้สูงส่งสถานโลกท่านนั้นตบะสูงส่งขนาดไหนฉันจะกล้าดียังไงจับเขามาไว้ที่นี่ถึงแม้ว่า2 วันก่อนฉันจะจับคนธรรมดาผู้หนึ่งมาจริงๆแต่พวกท่านจะใส่ร้ายว่าฉันคนธรรมดาคนธรรมดาคนธรรมดาไม่อยู่อย่าบอกนะว่าไม่จริงเป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้ยังไงไอ้สวะที่เคยถูกฉันทอดทิ้งมันจะกลายเป็นผู้สูงส่งสถานโลกในสายตาคนนับไม่ถ้วนได้ยังไงพวกท่านเข้าใจผิดต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเป็นไปไม่ได้เข้าใจผิดอย่างนั้นเหรอจะบอกอะไรให้นะคนธรรมดาที่เธอจับมาจากเมืองเหมยเซียนคนนั้นแหละคือท่านท่านต้องการสัมผัสรสชาติของการใช้ชีวิตของปุถุชนทั่วไปแต่เธอลักพาตัวท่านแถมยังนำมาไว้ที่สำนักเทียนเจียนลองคิดดูสิว่าควรลงโทษสถานใดเมืองเหมยเซียนจริงเหรอคนธรรมดาที่เดินตามตูดฉันต้อยๆแม้แต่เสื้อผ้าดีๆยังไม่มีปัญญาหาใส่เสี่ยวอิงให้นะเขาจะเป็นผู้สูงส่งสถานโลกได้ยังไงนายบอกว่าเมื่อ2 วันก่อนเพิงเซียนเอ๋อเปิดคุกมังกรพาคนธรรมดาคนหนึ่งเข้าไปมีหน้า อยู่ดีๆสำนักเทียนเจียนของฉันถึงได้ถล่มที่แท้ก็ฝีมือแกนี่เอง สำนักเทียนเจี้ยนสำหรับพวกเราเปรียบเสมือนบ้านแต่เมื่อครู่นี้เองบ้านที่พวกเราอาศัยมาหลายปีกลับพังทลายเหลือแค่ซากฆ่ามันจับมันถลกหนังนางคนน่ารังเกียจอาจารย์ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันไม่รู้จริงๆว่าไอ้สวะนั่นคือท่านผู้นั้นฉันคิดมาตลอดว่ามันเป็นแค่ไอ้สวะคนหนึ่งฉันไม่ผิดนะ ฉันจะทำลายตบะของเธอแล้ว ทุกท่านเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของสำนักเทียนเจียน สตรีนางนี้พวกท่านเอาไปได้เลย ให้ท่านผู้นั้นจัดการ และขอให้ทุกท่านโปรดขอร้องต่อท่าน ให้ละเว้นสำนักเทียนเจียน ปล่อยพวกเราไปสักครั้งด้วย ขอร้องละ ประมุข เหล่าต้วนสำหรับท่านแล้วพวกเราไม่ได้มีสิทธิ์ใดๆจะโน้มน้าว แต่ฉันสามารถชี้ทางสว่างให้นายได้ กรุณาด้วย จิตใจของท่านกว้างขวางกว่าผืนฟ้า หากไม่ใช่เพราะลูกศิษย์ของนายโง่เง่า ท่านไม่มีทางโกรธเคืองขนาดนี้ ต่อให้เป็นอย่างนั้นท่านก็เพียงทำลายรากฐานสำนัก ไม่ได้เข็นฆ่าใคร นั่นก็หมายความว่าท่านจงใจปล่อยให้พวกนายมีชีวิตรอด ดังนั้นทิ้งตัวเผิงเซียนเอ๋อเอาไว้แล้วรีบไปซะ เมตตายิ่งฉันซาบซึ้งในบุญคุณนัก สาวกทั้งหลายรีบไป อาจารย์ไม่นะ ไม่ช่วยฉันด้วย ไม่ช่วยฉันด้วยเฮ้อจุดจบของเธอให้ท่านมาตัดสินเองก็แล้วกัน นั่นมันท่านแถมในมือยังมีปลาอารมณ์สุนทรีเหลือเกิน ท่านกำลังเบิกบานกับการใช้ชีวิตสินะ ที่วิ่งบนพื้น ที่บินบนฟ้า ที่เป็นเทวมารไม่มีอะไรที่ท่านไม่กิน ท่าน โอ้ยเหยอะมาทำอะไรกันครับ หน้าไม่คุ้นหลายคนเลย พวกเราก็มารอท่านนะสิคะ รอผมรู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่นี่ อย่างนี้ค่ะ พวกเราชอบภาพเขียนของท่านมาก บังเอิญรู้การเดินทางของท่าน จึงอดไม่ได้ที่จะมารอพบหน้า Nice สมกับเป็นลูกสาวเรา จากพลังของท่านคงรู้แน่อยู่แล้วว่าพวกเรามา แต่แค่ถามไปเพื่อแสดงความเป็นมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น ท่านอยากเล่นเป็นคนธรรมดา พวกเราย่อมพร้อมร่วมมือ ชอบภาพเขียนของผมเป็นแฟนคลับของผมหมดเลยเหรอ ใช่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  ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ข้างกายฉันมีคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้น แต่ฉันกลับมองข้ามไปจนต้องมีจุดจบอย่างนี้ อีเฟิง อีเฟิง ฉันผิดไปแล้ว ขอร้องล่ะ ฉันสำนึกแล้ว แม่ด้วง ฉันมีความฝัน นั่นคือการได้เป็นนักพรตในโลกนี้ผู้ที่ฝึกเซียนกับคนธรรมดาต่างชั้นราวฟ้ากับดิน ตั้งแต่เด็กฉันก็รับรู้ได้ถึงสัจธรรมอันน่าอนาถ สำนักชิงซาน คุณได้ศูนย์ค่ะ ไม่มีรากจิต ฉันว่านายยอมแพ้ได้แล้วล่ะ อย่ากินเวลาคนอื่นเซ่ คนรอต่ออีกเยอะนะ ชั่วชีวิตนี้ของฉัน ฝึกเซียนไม่ได้แล้วจริงๆเหรอ เสี่ยวอิงทำยังไงดี แง่ ติ้ง ขอโทษด้วย ถึงจะดีกว่าคนไร้รากจิตนี่ แต่คุณภาพยังต่ำเกินไป สำนักชิงซานรับไว้ไม่ได้ ฉันอ่อนแอ พี่ชาย ท่านเป็นสาวกของสำนักชิงซานใช่ไหม เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ฉันยอมทำทุกวิถีทาง ฉันอยากเข้าสำนักชิงซานบ้าง ช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่า ต่อให้ทำขนาดนั้น ฉันก็ยังไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ ดาบมันหนักมากเหรอ แค่ดาบของตัวเองยังถือไว้ให้มั่นไม่ได้ มีหน้ามาเรียกตัวเองว่านักพรต ขอเตือนนะ ถ้ายังกล้าหาเรื่องท่านอี้อีก โดยเฉพาะภายใต้ชื่อเสียงของสำนักชิงซาน ฉันจะทำให้เธอได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานจนต้องร้องขอความตาย ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจว่าทำไมสำนักชิงซานต้องปกป้องเขานักหนา ในใจฉันมีแต่ความแค้น แค้นที่คนธรรมดาคนหนึ่งยังอยู่เหนือกว่าฉัน แค้นที่ผู้ชายที่ฉันทุ่มเทให้มองฉันเป็นเพียงขี้ดินขี้โคลน ฉันแค้น ฉันผิดตรงไหน ฉันก็แค่อยากฝึกเซียน อยากคว้าโอกาสในชีวิตของตัวเองไว้ในมือ อยากให้คนเห็นค่า อยากมีชีวิตที่ดี ฉันขอมากไปเหรอ โลกนี้ไม่ยุติธรรม หากชาติหน้ามีจริง ทุกคนต้องชดใช้ สำนักเทียนเจียน คิดไม่ถึงเลยว่า นิมิตหมายฟ้าดินที่ทะเลตะวันออก จะนำพาเด็กสาวอายุน้อยผู้นี้มา รากจิตของนางงอกเงยกระทันหัน ทำให้นางได้รับพรสวรรค์อันใหญ่ยิ่งในการบำเพ็ญ พลังขุมนี้มหาศาล ชักนำให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าดิน รากจิตเจริญเติบโต เป็นเรื่องที่พบได้ยาก หลายหมื่นปีจะมีสักครั้ง เห็นได้ชัดว่านางอยู่ข้างกายผู้ที่แผ่พลังแห่งมหาวิถีมาหลายปี จึงกระตุ้นให้ก่อกำเนิดศักยภาพแฝง เลี้ยงดูนางให้ดี ไม่แน่นางอาจจะเป็นผู้ที่ช่วยให้สำนักเทียนเจี้ยนของเราพ้นผ่านวิกฤตที่บรรพบุรุษทำนายไว้ก็เป็นได้ ตีนเขาสำนักเทียนเจี้ยน ดูนั่นสิ สตรีศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ของสำนักเทียนเจี้ยน สุดเจ๋ง สุดจ๊าบ ขอลายเซ็นหน่อยครับ สตรีศักดิ์สิทธิ์ พวกเราได้รับการคุ้มครองจากสำนักเทียนเจี้ยนอยู่ดีกินดีมาตลอด ผลไม้เหล่านี้โปรดรับไว้ด้วยขอรับ ของมนุษย์ปุถุชน น่าขยะแขยง สตรีศักดิ์สิทธิ์สำนักเทียนเจี้ยนฆ่าคน ทำไมล่ะ ทำไม เพราะชีวิตของคนธรรมดามันไร้ค่า พวกแกทุกคนจงมาเป็นเครื่องสังเวยแก่เคล็ดกระหายเลือดของฉันซะ คนธรรมดาทุกคนเป็นได้แค่อาหารของฉัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ว่ายังไง ฉันก็ไม่ยอมสูญเสียทุกอย่างไป อีเฟิง ขอร้องละ ให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง ให้ฉันได้อยู่กับนายอีกครั้งได้ไหม ฉันจะปฏิบัตินายรับใช้นายอย่างดี นี่มันช่างซาบซึ้งซะเหลือเกิน แฟนคลับของฉันเอาใจเก่งเกินไปแล้ว แม้แต่เพิงอิงยังจัดการให้ฉันได้ แต่ว่านี่สินะคือความทุกข์ของการเป็นดารา บุญคุณความแค้นส่วนตัวก็ถูกขุดออกมาจนหมด เฮ้อ เอาละไล่เลียงดูสิ ก่อนหน้านี้เธอคิดจะฆ่าฉัน ตอนนี้อยากกลับมาอยู่ด้วยกัน เห็นฉันโง่มากเหรอ ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันจะดูแลนายอย่างดี แค่นั้นยังไม่พอเหรอ เมื่อก่อนนายชอบอยู่กับฉันมากไม่ใช่หรือไง นายไม่อยากได้ฉันแล้วเหรอ นาย แต่ละคนมีเจตจำนงต่างกัน เธอมีทางเลือกของเธอ ต่างคนต่างเดินก็จบแล้ว แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมา เธอหาเรื่องฉันครั้งแล้วครั้งเล่า นางงูพิษอย่างเธอเอาไว้ไม่ได้ ตอนไหน ฉันเริ่มทำพลาดตั้งแต่ตอนไหนกัน ขอบคุณทุกท่านมาก หลังจากนี้ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกผมได้เลย ท่านเกรงใจเกินไปแล้วค่ะ การได้เบาแรงท่านเป็นสิ่งที่เราสมควรทำ อย่าฮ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 ่าผู้เฒ่า สำนักเราปลดปี้หมดแล้ว เหตุใดท่านยังหัวเราะได้ แกนี่นะ โง่จริงๆ ใต้เท้าผู้นั้นทำลายสำนักเทียนเจี้ยน พวกเราไม่เพียงไม่ควรโกรธเคือง แต่ยังต้องขอบคุณเขาด้วย จำได้หรือเปล่า อาจารย์บรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสำนักเคยทำนายไว้ว่า สำนักเทียนเจี้ยนจะเกิดวิกฤตล้างสำนัก เนิ่นนานเท่าไหร่ที่คิดหาทางแก้ไขไม่ได้ จำได้หรือว่าถูกต้องวิกฤตนั้นถูกแก้ไขแล้ว พอท่านผู้นั้นประทานให้ลอยล่องดั่งลม เป็นบุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์ใจกว้างกว่านภา ทั้งที่เผิงเซียนเอ๋อทำเรื่องโง่เง่าเต่าตุน แต่เขากลับไม่อาฆาตแค้น กวาดล้างยกสำนัก เพียงทำลายถิ่นฐานให้ได้รู้สำนึก เท่านั้นยังไม่พอ ในระหว่างที่สั่งสอนยังช่วยแก้ไขกระดานตายหลายพันปี สำนักเทียนเจี้ยนเราเหมือนได้กลับมาเกิดใหม่ ตอนที่ซ่อมแซมสำนัก เราต้องสร้างรูปปั้นเคารพของท่านขึ้นมาไว้บูชา ใครเข้าใกล้ต้องกู่ร้องคารวะ3 ครั้ง รับทราบ 3 วันต่อมา พวกผมต้องเดินทางต่อแล้ว ที่ผ่านมาขอบคุณทุกคนมาก พูดอะไรอย่างนั้นล่ะท่าน จริงสิ หลังจากนี้ผมจะติดต่อพวกคุณได้ยังไงครับ ติดต่อพวกเรา ท่านยอมรับพวกเราแล้ว ท่านขอรับ ด้วยเจ้าสิ่งนี้ ท่านจะสามารถติดต่อพวกเราได้ตลอดเวลา มันเยี่ยมมากเลยนะ ซาร่า โอ้โอ้ขอบคุณค่ะจอร์จ เจ้านี่เป็นเหมือนโทรศัพท์ในโลกที่มีแค่ผู้บำเพ็ญกับพวกคนรวยเท่านั้นที่มีใช้ใจป้ำจัง หลังจากรับแผ่นหยกติดต่อและร่ำลากันเสร็จ อีเฟิงกับพรรคพวกของเขาก็เดินทางต่อเป็นระยะเวลาครึ่งเดือนเต็ม จนในที่สุดก็มาถึงจุดมุ่งหมาย บ้านสกุลหยุน เมืองเซี่ยเจียงหันซาง เพิ่งได้ข่าวมาเมื่อกี้ว่าลูกสาวสกุลหยุนจะออกเรือนในวันพรุ่งนี้ แล้วเจ้าสาวก็คือรักแรกของลูกศิษย์คนดีของฉัน หยุนเมิ่งเทียน ไม่เป็นไรจงชิง อาจารย์อยู่นี่ อาจารย์ นายบอกว่าพวกนายเดินทางไกลมาจากผิงเจียง เพื่อสู่ขอประมุขหยุน หยุนเซิง ถูกต้อง ฮ่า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 กำลังล้อเล่นกันอยู่หรือไง ไม่เห็นหรือว่าพรุ่งนี้ลูกสาวฉันจะออกจากเรือนแล้ว ผมรู้ แต่ว่าลูกศิษย์ของผมกับลูกสาวคุณรักกัน หวังว่าประมุขหยุนจะปล่อยให้เด็กรุ่นหลังได้เลือกเส้นทางของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่ารุ่นหลังได้เลือกเองงั้นเหรอ งั้นขอถามสักคำ นายบอกว่าลูกศิษย์ของนายต้องการสู่ขอลูกสาวฉัน เอาอะไรมาขอล่ะ เงินน่ะมีไหม มีมากมาย หอบมาเป็นหีบ 500,000 เหรียญทองนี้ถือว่าเป็นค่าสินสอดมอบให้แก่ประมุขหยุน กาก 500,000 เหรียญทอง แกเห็นสกุลหยุนเป็นอะไรถึงได้เอาเหรียญทองแค่ 500,000 มาสู่ขอ ฝันเฟื่องเกินไปละมั้ง โธ่ยังไม่พอเหรอ คนมาหมดบ้านแล้วนะ ช่างเถอะ ฉันไม่อยากทำให้พวกนายลำบากใจ ออกไปซะ จะบอกอะไรให้นะ คนที่ลูกสาวของฉันจะแต่งงานด้วย คือคุณชายสกุลเย่ เย่อูเฉิน สกุลของเขาเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในฮั่นฉาง แถมพี่ใหญ่ของเย่อูเฉิน เย่เทียนซื่อยังเป็นหัวหน้าหน่วยนอกสำนักของจวนซุยเสียซาน ดังนั้นต่อให้ฉันตกลงกับพวกนาย สกุลเย่ก็ไม่ตกลงด้วยหรอก ตัดใจเถอะ อย่าหาเรื่องใส่ตัว เฮ้ย ส่งแขก ไปไปไป อย่าดันแด้ เดินเองได้เฟ้ย อย่ามาแตะ ฉันยังไม่สิ้นลายนะ หยุนเมิ่งเทียน เมิ่งเทียน ท่านพ่อ พ่อแปลกใจนะ เด็กคนนั้นที่ลูกพูดถึงกับอาจารย์ของเขามาที่นี่จริงๆ จะจริงเหรอ ตอนนั้นท่านอาอุตส่าห์ผลักไสไล่ส่งเขาไปแล้ว ทำยังไงดีท่านพ่อ ลูกไม่อยากให้เขาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ลูกไม่ควรเลย ทั้งที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะจมโคลนกลับฉุดดึงเขาไว้ ลูกไม่ควรจริงๆ เป็นความผิดของพ่อเองที่ปกป้องลูกไม่ได้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วง พอไล่พวกเขาไปแล้ว แถมยังประกาศความน่ากลัวของสกุลเย่ไปด้วย พวกเขาคงไม่พาตัวเองไปตาย ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ พ่อเห็นความตั้งใจของสองศิษย์อาจารย์นั่นนะ ทั้งที่เป็นคนธรรมดากลับเร่งรุดเดินทางไกลหลายหมื่นลี้ แถมยังหอบสินสอดเป็นหีบมาสู่ขอ จิตใจของพวกเขา เฮ้อ ไม่เป็นไรค่ะท่านพ่อ ลูกยอมรับชะตากรรมแล้ว ขอแค่พวกเขาปลอดภัย แย่ง ต้องแย่งมา ไม่เคยเห็นท่านใจร้อนแบบนี้ ชีวิตจอนกระจอกพอแล้ว ชีวิตนี้ฉันจะไม่เป็นถุงขยะเปียกเหมือนเดิม ท่านสืบมาแล้วขอรับ คุณบอกว่าสกุลเย่นอกจากเย่เทียนซื่อที่เป็นหัวหน้าของอะไรสักอย่างนั่นแล้ว ในบ้านยังมียอดฝีมือขั้นนักรบ ขั้นแม่ทัพจำนวนไม่น้อย ที่ร้ายกาจที่สุดเป็นขั้นจิตยุทธแล้วด้วย อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง พูดอะไร ไม่เข้าใจเลย นักรบจิตยุทธมันต่างกันยังไงฟะ ในสถานการณ์แบบนี้ ทางเรามีกันแค่ไม่กี่คน เอาไม่อยู่แน่ ต้องขอกำลังเสริม 3 นาทีผ่านไป ท่าน โห ทำไมมาเร็วขนาดนี้ล่ะครับ อ้อ พวกเราเดินเล่นอยู่แถวนี้พอดี ใช่ๆ เดินเล่นเดินเล่น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ตกใจหมดเลยนะว่าพวกคุณเป็นผู้ฝึกตนซะอีก ฮะ เอ๊ะ ตลกแล้วขอรับ พวกเราเป็นผู้ฝึกตนได้ยังไงเล่า ค่อยไว้เฉยๆ ผมก็ว่างั้น เพราะว่าแฟนคลับของเราส่วนใหญ่มีแต่คนธรรมดา สายตา ดีนะที่พวกเองรู้ตัว เขาเรื่องนะครับ ตอนนี้ผมต้องการให้พวกคุณช่วยเหลือ ท่านโปรดบอกกล่าว ผมจะฉุดคน ฉุด ถูกต้อง เป้าหมายคือสาวน้อยนางหนึ่งที่ลูกศิษย์ของผมถูกใจ พวกเขาสองคนผูกสมัครรักใคร่ เวลาปฏิบัติการคือพรุ่งนี้ ท่านเล่นใหญ่จริงๆนี่แค่ต้องการให้พวกเรามาเป็นตัวประกอบร่วมแสดงเองไม่ใช่เหรอเป็นการได้ร่วมแสดงกับท่านถือเป็นเกียรติของพวกเราพวกเราจะเต็มที่ขอรับมีแฟนคลับอย่างพวกคุณมันช่างดีเหลือเกินแต่ผมมีบางอย่างที่ต้องเตือนไว้ก่อนงานนี้อันตรายนักเพราะว่าสกุลเย่มีฝีมือขั้นจิตยุทธจิตยุทธพวกเราฟังผิดหรือเปล่าใช่แล้วผู้ที่มีพลังน่าตื่นตะลึงแบบนั้นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นตะลึงที่สุดจริงเลยขนลุกแล้วณที่นี้ต่ำสุดคือผู้สูงสุดไม่ใช่แค่นั้นนอกจากจิตยุทธยังมีพลังระดับกลางอย่างขั้นนักรบขั้นแม่ทัพจำนวนมากสรุปคือสกุลเย่ทั้งยิ่งใหญ่และน่ากลัวใช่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 น่ากลัวจริงๆด้วยเนอะจิตใจของท่านเหนือชั้นไปแล้วเหมือนท่านคิดว่าตัวเองเป็นคนธรรมดาจริงๆโดยสมบูรณ์แบบดังนั้นทุกคนครับถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรแค่ช่วยรักษาความลับให้ผมก็พอทำทำทำบุกน้ำลุยไฟเราก็ไม่หวั่นนี่คือพลังของไอดอลสินะมีแฟนคลับมันช่างดี ถ้าอย่างนั้นเรามาปรึกษากันหน่อยว่าจะปฏิบัติการยังไงทราบเรื่องที่น่ากังวลที่สุดในงานนี้คือจิตยุทธคนนั้นดังนั้นพวกเราควรมีวิธีการรับมือที่ดีพวกเราควรทำยังไงคะท่านพวกคุณพอจะมีวิธีเชิญยอดฝีมือจิตยุทธประเภทนี้มาช่วยบ้างหรือเปล่า นั่นสิพวกเราควรจะมีหรือไม่มีกันล่ะคือท่านขอรับแล้วสรุปพวกเราทำได้หรือเปล่า มาถามผมได้ไงถามตัวเองสิครับถ้าอย่างนั้นพวกเราก็คงทำได้ละมั้งยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไปเลยเหล่าแฟนคลับที่มีศิลปะในหัวใจของเราร้ายกาจอย่างที่คิดมีหน้าแม้แต่เพิงอิงยังจัดการได้เอาละถ้าอย่างนั้นก็รบกวนพวกคุณรีบเชิญยอดฝีมือท่านนั้นมาเลยแน่นอนว่าพวกเราแค่ต้องการให้เขาควบคุมสถานการณ์ถ้าไม่ถึงคราวจำเป็นจริงๆพยายามไม่ให้เขาลงมือฉันจะไปติดต่อเขาเองค่ะตุ๊ดส่งจิตยุทธในสำนักมาคนหนึ่งเดี๋ยวนี้จำไว้ห้ามเกินขั้นจิตยุทธเด็ดขาด ยอดฝีมือจิตยุทธเจี้ยนอูซินหนึ่งในผู้การเล็กที่มีตบะต่ำชั้นของสำนักเทียนโมทำหน้าเก๊กอะไรของแกที่ฉันสั่งไปเข้าใจหรือยังเข้าใจอย่างชัดเจนขอรับทุกคนเป็นคนธรรมดามีแค่กับผมคนเดียวที่เป็นนักพจน์ ขอแค่ทำภารกิจนี้สำเร็จฉันจะช่วยนายเลื่อนขั้นขอรับขอรับขอบพระคุณขอรับ ตามฉันมายอดฝีมือจิตยุทธมาแล้วค่ะโอ้ไปไปไปทุกคนไปรอต้อนรับยอดฝีมือกับผม แค่ร่วมมือทำการแสดงกับเจ้าสำนักก็ได้เลื่อนขั้นดวงเรากำลังมาแล้วสินะไม่รู้ว่าคนร่วมแสดงคนอื่นจะเป็นใครกันบ้างคนนี้เหรอ เทพทั้งนั้นเลยนี่หว่านายน้อยจวนซุยเสียซานสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งหุบเขาเฟิงหยุนเจ้าสำนักอี้เจียนประมุขสกุลหลี่คนใหญ่คนโตระดับนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ สวัสดีครับ คุณคือยอดฝีมือคนนั้นสินะ โทษที แต่รอแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันผู้สูงส่งสถานโลกกับชายลึกลับ ผู้จับเทวะมารมายำตีน แถมยังมีเทวะอีกสองท่าน อยู่ในสถานการณ์ ท่านจอมยุทธโปรดรับคารวะจากเรา อย่าเล่นกันแบบนี้ได้ไหม ฉันเป็นแค่จิตยุทธคนหนึ่งจะกล้าดียังไง ภารกิจบ้าอะไรวะ ไม่สบายเลยแม้แต่นิดเดียว แม่จ๋าเดี๋ยวอยากกลับบ้าน อ่า <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจ เชิญข้างในครับ ท่านจอมยุทธ เอ้า ยกน้ำมาเสิร์ฟท่านจอมยุทธสิ น้ำชาขอรับ ฉันจะกล้าดื่มได้ยังไงล่ะวะ ขอบคุณที่เสียสละเวลามาช่วยพวกเรานะครับ หลังจากจบเรื่องคุณต้องการค่าตอบแทนเป็นอะไรก็บอกมาได้เลย ขอแค่ผมหามาให้ได้ ได้สิได้สิ พรุ่งนี้คุณช่วยควบคุมสถานการณ์ให้พวกเราก็พอ ไม่จำเป็นต้องร่วมมือเอง นี่คือแผนการห้องของเจี้ยนอูซิน ทั่วทั้งผองมีสี่สูงสุด สามบริสุทธิ์ สองเทวะ กูมาทำไม วันต่อมา คึกคักจังเลย เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองฮั่นฉาง สกุลเย่จะเป็นทองแผ่นเดียวกันกับตระกูลอันดับสอง สกุลหยุนแล้วยังไงล่ะ แต่ว่าเจ้าบ่าวคือเย่อูเฉิน ได้ยินว่าเขามีรสนิยมประหลาด สาวใช้ในบ้านโดนเขาเล่นตายมาหลายคนแล้ว เฮ้อ สกุลหยุนน่าสงสารจัง จวนหยุน เมิ่งเทียน ไม่แต่งแล้วไหม พ่อจะไปคุยกับสกุลเย่เอง ไม่ค่ะ ท่านพ่อ ถ้าหนูไม่แต่ง สกุลเย่จะต้องผูกใจเจ็บ และต่อไปในเมืองฮั่นฉางคงไม่มีที่ยืนให้สกุลหยุน เพื่อคนสกุลหยุนนับร้อยชีวิตหนูต้องแต่งค่ะ คุณหนูใหญ่ได้เวลาแล้ว เชิญขึ้นเกี้ยว ฮึ <laughs> ไม่เสียแรงที่ให้พ่อไปบีบบังคับ ในที่สุดนางกะหรี่ยุนเมิ่งเทียนก็กำลังจะเป็นของฉัน จะเล่นยังไงดีนะ แทบรอไม่ไหวแล้ว ข้างหน้าคนมุงอะไรกัน เย่แม่งเอ้ย ขยะแขยงตา อัปมงคล เปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น เย่อูเฉินเจ้าคนใจดำ ทำลูกสาวฉันท้องโตขนาดนี้ยังมีหน้ามาปฏิเสธไม่ยอมรับ ไอ้ ปู่หวัง ตี้อู่ฉางคง วันนี้แกต้องมีคำตอบให้พวกเรา เย่อูเฉินทำลูกสาวชาวบ้านท้อง เขาไร้น้ำยาไม่ใช่เหรอ ไอ้แก่ แกเป็นใครอย่ามาใส่ร้ายกันนะ เมื่อกี้ใครว่าฉันไร้น้ำยา <laughs> ทุกท่านเป็นพยานให้ฉันด้วยเถอะ บ้าเอ้ยเนี่ยมันวันมงคลของฉันนะเฟ้ย ใส่หัวไปซะ เฮ้ นี่มันเหยือบนายน้อยคนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ หนทางติดขัดแล้วขอรับ โว้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เหรียญทอง ตกลงมาจากฟ้า มันเป็นของฉัน ขออีก เอามาอีก อย่าเบียดสิวะ หลีกไปนะ ข้างนอกเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรกัน จงชิง ชู เปลี่ยนชุดแล้วตามฉันมา ทำไมต้องให้เรามาทำเรื่องแบบนี้ทุกที อาจารย์ โอ้ แผนการสำเร็จสินะ แย่แล้ว พวกเขาตามมาแล้ว ทำให้งานแต่งของคุณชายวุ่นวายแล้ว คิดว่าจะหนีไปได้เหรอ ต้องจับมาให้ได้ จงชิง พาเมียหนีไปก่อน พวกเราจะทวงเวลาไว้ให้ ขอรับอาจารย์ ถ้าไม่กำจัดคนพวกนี้ พวกเราคงหนีไม่พ้น ตี้อู่เทียนหมิง คงต้องรบกวนให้ทุกคนผนึกกำลังกันแล้วล่ะครับ รับทราบขอรับ ยุนเห่าเทียน แต่ว่าต้องสู้ยังไงใช้พลังเท่าไหร่ล่ะ อาจารย์พิวพิวฮึบเฮ้อกังฟูลูกแมว เจอดาบฉันหน่อยสิ โอ๊ยเจ็บ บินออกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหล่าอู พวกเขาแข็งแกร่งมาก เป็นยอดฝีมือขั้นนักรบ มาช่วยหน่อย อดทนไว้เหล่าชู ฉันมาแล้ว แม่เจ้า แข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งขนาดนี้ พวกเราสามคนคงต้องร่วมมือกันเท่านั้น ไม่ได้หรอก ฉันยังเอาตัวเองแทบไม่รอด ถูกยอดฝีมือนักรบระดับ8ผู้นี้กดดันอยู่ โอ้โห นี่สินะรุ่นพี่ด้านการแสดง สมกับเป็นผู้ที่อยู่ข้างกายท่านมาเนิ่นนาน ตายซะไอ้พวกขยะ ทุกท่าน พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับศึกที่หนักหนาที่สุดในชีวิต ร่วมแรงร่วมใจกัน ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะ ย่า จวนสกุลเย่ ไม่ดื่มต่อแล้วไม่ดื่มต่อแล้ว ฉันอยากรีบไปเจอหน้าเจ้าสาวสักหน่อย ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ ฮู้ เจ้าสาวของฉัน เจ้าสาวคนสวยนั่งรอเฉยๆ คงคิดถึงสามีคนนี้แย่แล้ว ฮึโอ้โอ้โอ้แม่ยอดขมองอิ่ม มีเงินซะด้วย แบบนี้ฉันยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะสิ พี่มาแล้วจ้ะ คิกคิกคิก เบะเบะ ว้า เกิดเรื่องอะไรขึ้น รีบไปดูเร็ว นายน้อย ผีหลอก ผีหลอก เจ้าสาวของฉันโดนสลับตัวไปแล้ว แถมไอ้ผีนั่นยังมือไวฉกเหรียญทองของฉันไปด้วย ต้องเป็นฝีมือของไอ้คนกลุ่มนั้นแน่ สั่งปิดล้อมเมืองฮั่นฉางเดี๋ยวนี้ พบร่องรอยของคนกลุ่มนั้นแล้วขอรับ อยู่ใกล้ๆทางออกประตูเมืองตะวันตก ค่ะ เวอการโจมตีรุนแรงมากท่านจอมยุทธเขาคนนี้น่าจะเป็นยอดฝีมือจิตยุทธสกุลเย่ ฮะ ไม่ไม่ไม่ พลังนี้ยังไม่ถึงขั้นจิตยุทธสิ กลัวจังเลย อย่าเข้ามานะ เฮ้อแม่งเอ้ย ว้าก แย่แล้ว ฝั่งนั้นมีจิตยุทธถอยก่อน นี่สินะ ยอดฝีมือร้ายกาจ ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้ระบบเฮงซวยป่านนี้ฉันอาจจะแข็งแกร่งเท่าเขาก็ได้ เฮ้อธรรมดา ธรรมดา แล้วก็เป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงออกจากเมืองฮั่นช้างได้โดยสวัสดิภาพ ท่านพ่อประมุขหยุนขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ปรึกษาท่านก่อน น้องชายอย่าพูดอย่างนั้น ความจริงฉันก็คิดแผนการพาเมิ่งเทียนหนีไว้แล้วเหมือนกัน เพียงแต่ไม่เคยตัดสินใจลงมือได้ เป็นเพราะพวกนายแท้ๆมันถึงสำเร็จ ฉันนับถือความกล้าของพวกนาย ขอบคุณมากจริงๆ ท่านพ่อ แต่ว่านิวออกมาแล้ว แล้วพวกท่านจะทำยังไง นั่นสิครับประมุขหยุน ไม่ไปด้วยกันเหรอ เฮ้อ สกุลเราอยู่ที่นี่มาหลายยุคหลายสมัยจะตัดใจไปได้ยังไง ลูกพ่อเป็นเพราะพ่อไร้ประโยชน์ ไม่มีกำลังจะปกป้องลูก แต่ตอนนี้พ่อไม่ต้องกังวลแล้ว มีหนุ่มน้อยคนนี้อยู่พ่อก็สบายใจ ไม่ต้องห่วงขอรับ ผมจะดูแลเมิ่งเอ๋ออย่างดี ฉันเชื่อนาย ประมุขหยุนได้ยินว่าสกุลหยุนเป็นตระกูลใหญ่ ระดับเทียบเคียงกับสกุลเย่ แต่ทำไมต้องเกรงกลัวสกุลเย่นักล่ะครับ เฮ้อ ก็อย่างที่เคยบอกกับนายไปก่อนหน้านี้ คนที่เป็นหัวหน้าอะไรสักอย่างในจวนอะไรสักอย่างใช่ไหม ใช่ จวนซุยเสียซานกำลังตักน้ำ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ไม่ไม่ แค่พื้นมันลื่นนะขอรับ ทุกท่านเชิญสนทนากันต่อ เชิญสนทนากันตามสบาย แม่งเอ้ย ไอ้ลูกหมาตัวไหนวะ คิดจะลากพวกเราลงโคลนหรือไง ส่งกระแสจิตกับสำนักไปสืบมาให้ได้ว่าใคร แล้วตัดสัมพันธ์ทันทีไล่มันออกไปซะ รับทราบ เมื่อประมุขหยุนตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่เมืองฮั่นช้างต่อไป และวางแผนการรับมือสกุลเย่ในระยะยาวไว้แล้ว อีเฟิงก็ไม่มีอะไรจะพูด รักษาตัวด้วยนะครับ พี่ท่านต้องแก้แค้นให้ผมนะเออเย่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 ไม่เห็นหัว เย่เทียนซื่อคนนี้อยู่ในสายตา ไปตามพี่ไปดูหนังหน้าไอ้พวกไม่รู้จักนรกสวรรค์พวกนั้น พอกลับมาเราจะทำลายสกุลหยุนให้สิ้นซาก เราคงต้องจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ